ปกติอะถ้าทำเองอะค่ะต้องล้างเยอะมากแล้วก็แบบเหนื่อย
ค่ะ ปกติที่บ้านที่บ้านทำทำบ่อยไหมคะ
ทำเองค่ะทำคุกกี้
เคยเคยทำขนมปังอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะเพราะ
แต่ว่าทำเวลาทำขนมปังหรือว่าทำคุกกี้อะไรเงี้ยมันมันเป็นเรื่องยากใช่ไหม
ใช่มันต้องล้าง
แล้วก็เลอะเทอะนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ แต่ว่าเครื่องนี้จบเลย
จบ
สำหรับเครื่องทำขนมปัง Panasonic นะคะรู้สึกประทับใจมากเห็นครั้งแรกคือแบบอยากได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า คือฟังก์ชันการใช้งานกดนิดหน่อยไม่กี่ปุ่มเองค่ะ แต่อันนี้คือแบบช่างทุกอย่างเสร็จเอาใส่เครื่องกดปุ่มจบค่ะ ประทับใจมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุภานันท์สมศรีนวลนะคะประทับใจเครื่องมากค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเครื่องเนี่ยมีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็มีระบบล็อกที่มั่นคงอะค่ะ ก็คือว่าทำขนมปังได้นุ่มแล้วก็นิ่มแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ค่ะประทับใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Panasonic.